คล่องตัวทุกการสวมใส่ ปลอดภัยทุกย่างก้าวกับรองเท้าสลิปออนจาก HelloPolo เป็นรองเท้าแตะแบบสวมนะ สวมใส่สบายคล่องตัวมากๆ พื้นนี่นุ่มๆนะทำมาจากยาง EVA นะฮะไม่ยวบไม่ย้อยคืนรูปได้ดีนะรองเท้าเนี่ยกันน้ำกันลื่นนะเนี่ยพื้นกันลื่นเลยนะฮะมีที่ระบายอากาศนะทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ นะใครที่อยากจะได้รองเท้ารุ่นนี้กดได้ที่ตะกร้าหน้าคลิปตรงนี้ได้เลยตอนนี้เขาจัดโปรมีให้เลือกหลายสีหลายไซส์นะผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้นะฮะ คล่องตัวจริงนะเป็นรองเท้าที่นุ่มสบายมากๆสุดยอดของความนุ่มเลยนะฮะดีไซน์สวยนะ ออกแบบรองรับกับสรีระของเท้าได้ดีมากๆใครอยากจะได้จัดไปครับ HelloPolo ถูกใจจริงๆครับ
โอเคพอละ